สวัสดีครับน้องเสือผมสมาร์ทนะครับยินดีที่รู้จักครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้สวัสดียามบ่ายนะ มาบทเพลงแรกที่ผมจะเอามาชาวีนะครับ Why you so cool? Leave me alone, no. Tell me why you pick me up และให้ผมคิดไปเอง Lately we just get so how do you so cool? Leave me alone. Why you so cool? Leave me alone. You call me a friend. Shall we talk about it? You blow me again. Why you so cool? Leave me alone. Why you so cool? Leave me alone. No, no. ใครอยากจะกอดกันได้ไหม Shall we talk about it? You blow me again. Why you so cool? Leave me alone. Why you so cool? Leave me alone. No, no, no. สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวอีกทีเราชื่อสมาร์ทนะครับผม S M A R T วันนี้มากับ ดี เจ L ขอเสียงให้ ดี เจ L หนึ่งทีด้วยครับผม สวัสดีน้องเสือครับ ก็วันนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะยินดีที่ได้รู้จักสมาร์ทนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่เชิญมาเล่นวันนี้นะครับผมขอบคุณมากขอบคุณสจสุริยาธรรมธราด้วยครับผมที่เชิญมานะครับผมขอบคุณมากครับ อยากจะไปเพลงต่อไปกันหรือยังครับผม โอเค เพลงนี้ เมื่อกี้เพลงชาวีไปแล้ว เดี๋ยวขอเป็นเพลงตัวเองบ้างนะครับผมคราวนี้ เดี๋ยวมาขยับแข้งขยับขากันโอเคนะ โอเคไหม โอเค จัดไป โอเค ไหนน้องเสือผมขอดู ไหนมีใครรักชีวิตตัวเองบ้างครับผมที่นี่มีใครรักชีวิตตัวเองบ้าง รู้ตัวบางที่ก็ติดชิวติดชิวเป็นนิสิตเทงานเบี้ยวนับเป็นว่าและสุดท้ายก็คิดผิดพอโดนเจ็บกูต้องการจะเติมฝันให้มากสุดชีวิตกูเดิมพันอยู่แค่ในบทขอบคุณครับผม น่ารักมากมากคนชูมือกันทั้งโรงเรียนเลยเมื่อกี้เห็นสวยมากเลยครับขอบคุณมากขอบคุณมาก แต่ว่า เรายังขยับแข้งแค่นี้ไม่พอ แอบมองนั่งรอเฝ้าดูเธอติดจอเมื่อใดได้เจอกันฉันนอนหลับฝันดีตลอดแม้ว่าเราไม่รู้จักมาก่อนแต่ฉันยังพอตาเธอคนเดียวที่ทำให้ฉันหวั่นไหวจนอยากเจอเธอทุกวันแค่รอวันนั้น ปีไม่รู้ได้เจอกันกี่ทีเธอคนเดียวที่ทำให้ฉันหวั่นไหวจนอยากเจอเธอทุกวันเธอนั้นมีคนใหญ่หลวงที่พลังที่มีแต่คนรวยๆเก็บตัวซ่อนตัวไม่ชอบให้ใครมากวนมาเธอชอบความส่วนตัว นานๆที่เจอกับตัวเปลี่ยนจะเป็นหลงรักให้เป็นหลงทำให้คิดเราทำไมที่คนอยู่ข้างเคียงจะไม่หายเพียวนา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  นานานา ขอบคุณครับฝากด้วยครับผมเพลงซากุระอันนี้เพิ่งปล่อยไปเลยขอบคุณมาก ฝากด้วยครับผม มีใครชอบทีเจบ้างครับผมในเด็กๆมีใครฟังทีเจบ้างที่นี่มีใครฟังโยบอยทีเจรู้จักกันบ้างเนี่ย ไหนไหนยกมือสูงๆทางซ้ายมีใครฟังทีเจบ้างหนึ่งสองสามสี่ ข้างหลังใครฟังบ้างเนี่ยทำไมข้างหลังไม่ค่อยมีไม่เห็นไม่เห็นมีมือเลยอะข้างหลังมีใครรู้จักทีเจไหมครับผมด้านหลังสุดอะ อ๋อโอเค ขวามีไหมครับผมด้านขวามีใครรู้จักโยบอยทีเจบ้าง ข้างหน้ารู้จักกันใช่ไหมครับเมื่อกี้เยอะมากขอบคุณมากโอเค เพลงต่อไปที่กำลังจะร้องนะครับไม่ติดโยบอยทีเจรู้จักกันไหมครับผมรู้จักไหม แล้วช่วยกันร้องได้ไหมครับผม ช่วยร้องได้ไหม โอเคจัดไปครับไม่รอช้าดีเจสปีดอาชีพ ช่วยกันหน่อยนะครับผมเพลงนี้ ถ้าใครรู้จักเพลงใหม่ล่าสุดของทีเจนะ ช่วยกันร้องนะ มันไม่ได้มีปัญหาแม้ ถึงเธอมีใครในใจแล้วก็ไม่เห็นแปลกว่าไง ซึ่งเธอก็มีคนในใจแล้วเหมือนกัน ทุกทุกวัน ทุกทุกคืน ครับผม โอเค เมื่อกี้เพลงหวานๆเราก็ต้องยังอยู่ในเพลงหวานๆนะครับผม ซิงเกิลแรกนะครับผมยังรู้สึกของฉัน จากผมสมาร์ทเองนะครับผม ก็วันนี้เรามาเล่นที่แรกที่หนองเสือ ลองฟังดูนะครับผม ฉันลาเราใจ แทบสลาย แต่ใจ มันยังคงต้องฝืนต้องต่อ ไม่ได้รอเธอยังไหวเพราะชีวิตต้องเป็นไป ยังไม่ทันจะถึงหัววันสมองมันดันลงไปทันควันนั่งหลับมันเลยมองเห็นใครบางคนที่อยู่ข้างห้องแต่นี่เห็นคนอื่นนั่งฟังมาหาเราจะเป็นอะไรก็ช่างมันมาคงใจลอย ไปกว่า ไป แต่มันไม่รู้ทำไม ขอฝากอีกทีหนึ่งเพลงนี้ชื่อว่าอยู่ที่ฝั่งธนนะครับผม จะเป็นยังไงก็ลองไปฟังดูอันนี้คือเสียงจากฝั่งธนครับผมโอเค ดี เจ Leadership ฝั่งธนนะครับผม ลองฟังเสียงจากฝั่งธนดู ชาวหนองเสือน่าจะอินนะ
อยู่ฝั่งทนลูกเท้ามันลันวนเดินทางไปกลับเป็นวังวน
โว้ ขอบคุณมากนะครับที่หนองเสือชวนชวนพวกเราชาวฝั่งธนมาในวันนี้ขอบคุณมาก อ่ะฮะ บ้านผมอยู่ฝั่งนนแต่ชีวิตดันอยู่ฝั่งธนลูกทางมันลันวนเดินทางไปกลับเป็นวังวนหอบองความรู้ไปสะสมเพื่อจะทำฝันให้มันบรรจบ และไม่เสียดายที่ได้มาอยู่ที่ฝั่งธนสวยมากครับแม้เป็นกลางวันแต่ว่าวันนี้โคตรสวยเลยผมบอกโคตรรักหนองเสือเลยครับ อ่าเด็กๆครับวันนี้เรา มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว พี่มีอีกเพลงหนึ่งมาฝากนะครับผมวันนี้ โอเค ไม่รู้ว่าที่นี่มีใครรู้สึกว่าอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไหมครับเด็กๆมีใครอยากไปแก้ไขบางสิ่งที่ผิดพลาดไหมที่นี่มีไหมชูมือขึ้นมาหน่อยได้ไหมผมอยากเห็นก็ยังมีใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมมากโอเคนั้นแสดงว่าเพลงนี้สงสัยน่าจะ เข้าถึง เข้าถึงได้รอบกว้างเลยนะเมื่อกี้เท่าที่เห็นโอเค ไม่เสียเวลา เพลงนี้เดี๋ยวจะเกริ่นให้ถ้าผมเกริ่นแล้วร้องตามได้ไหมครับผมช่วยกันร้องตามได้ไหม ร้องอย่างนี้ครับ พอจะมีโอกาสไหม ให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมมาจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับ เธอจะกลับมาอ่านมันไหม ฉบับปรับปรุงจากเซนหยาบครับผม เอสบอย ป่ะ ว่ามีโอ ไหมมาลากัน หนังสือเล่มเดิมจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุง ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่จบไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวก็สลัดพิมพ์ไปแก้ตอนจบก็ความมาสำนึกผิดที่ฉันรอส่ง ในหนังสือเล่มเก่ามันอาจจะเขียนตอนโนว่าสามบางเรื่องของน้องมันไม่ได้มีกันแค่สองคนอันนี้มันคือฉบับปรับปรุงที่แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อให้คุณกลับมา ก็อยากให้คุณได้ลองมาเปิดอ่านดู หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีต ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่ไหมนะตอนจบไม่เหมือนเดิมเธอจะกลับมาอ่านไหม ถึงแม้เธอไม่อ่านฉันก็จะวางขายอยู่ดีจะตีพิมพ์เป็นหมื่นฉบับจนกว่าเธอจะคืนและกลับมาแม้ต้องรอกี่สัปดาห์เอง เล่มที่แล้วมันเท่าอาทิตย์จะรอ เป็นไปไหมฉันได้แก้บทก่อน Yes sir ไม่อาจจะเป็นร้ายแต่ใจใครเธอจะกลับมาได้ไหมมาเขียนเรื่องราวฉันเขียนเรื่องราวด้วยปลายปากกาแต่ว่าไม่อ่านแล้วมันได้ลิควิดเพราะเราไม่อาจจะย้อนเวลาจึงรอเธอมาผลิตคิดชีวิตฉันพังจนวิกฤตก็สละอยากให้คุณรู้นะพอจะมีโอกาส เล่มที่เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมา จะกลับมาอ่านกันไหมตอนจบไม่เหมือนเดิมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีต ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่ จะกลับมาอ่านมันไหมตอนจบไม่เหมือนเดิม วันนี้น่ารักมากครับหนองเสือขอบคุณมากชมจากใจเลยทุกคนน่ารักมากครับวันนี้โคตรรักหนองเสือขอบคุณมากครับทุกคน โคตรรักขอบคุณหนองเสือวิทยาคมขอบคุณสจสุริยาคำธาราด้วยครับผมวันนี้ขอบคุณมากที่เชิญ ดีเจครับผมมาถ่ายรูปด้วยกัน ขอทีมงานชูมือขึ้นมานะครับผมชูสามนิ้วขึ้นมา โอเคหนึ่งสอง เฮ้ ขออีกรอบหนึ่งเราขอ อ่า แล้วเราเพราะว่าวันนี้คนรักของเสือผมขอชาวเลิฟใครทำมือเลิฟขึ้นมาหน่อยครับผม โอเค ขอลูกขอมือเลิฟนะทุกคน โอเค โอเคไหม หนึ่ง สองสาม ขอบคุณมากครับทุกคน
นะครับอ่ะตอนนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดี โอเคขอเสียงครูและเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับ ดี เจ แอล และ สมาร์ทด้วย